คำถาม ผมอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งช่วยให้ผมคิดปัญหาต่างๆของผมได้อย่างชัดแจ้ง และผมได้อ่านคำสอนของคุณ และของท่านอื่นๆในทำนองเดียวกัน แต่ดูเหมือนคุณจะนำเสนอว่า การช่วยเหลือเช่นนั้นเป็นสิ่งที่ผิวเผิน และไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถอนรากถอนโคน การที่คุณเสนอแนะเช่นนี้เป็นเรื่องบังเอิญไม่ได้ตั้งใจ หรือคุณต้องการชี้ให้เห็นว่า มีอะไรบางอย่างที่อยู่ลึกกว่านั้นมาก ที่ไม่สามารถค้นพบได้โดยการอ่าน กฤษณมูรติ คุณอ่านหนังสือเพื่อมองหาความช่วยเหลือหรือคุณอ่านหนังสือเพื่อยืนยันประสบการณ์ต่างๆของคุณนั้นหรือ อ่านหนังสือเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อผ่อนคลาย เพื่อให้จิตใจที่เคลื่อนไหวไม่หยุดหย่อนนี้ได้หยุดพักเช่นนั้นหรือ ผู้ถามบอกว่าเขาอ่านหนังสือเพราะมันช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้เขา การอ่าน ช่วยคุณได้จริงๆหรือ เมื่อผมร้องขอความช่วยเหลือจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ผมจะได้รับการช่วยเหลือหรือไม่ ผมอาจจะรู้สึกบรรเทาเพียงชั่วครู่ชั่วยาม โดยอาจจะมีช่องว่างเกิดขึ้นชั่วขณะที่ทำให้ผมมองเห็นทางแก้ได้ แต่แน่นอนว่าการค้นพบความช่วยเหลือ ผมต้องหาจากภายในตัวผมเอง ใช่ไหม หนังสือเพียงแต่ให้ข้อมูลแก่คุณว่าทำอย่างไรจึงจะไปสู่ประตูทางออกของปัญหา แต่คุณต้องเดินไปเองใช่ไหม คุณเห็นไหมนั่นคือหนึ่งในความยุ่งยากของเราคือ เราต้องการความช่วยเหลือ เรามีปัญหามากมายนับไม่ถ้วน รวมทั้งปัญหาที่ก่อความพินาศหรือการทำลายล้าง เราติดอยู่ในปัญหาเหล่านี้และต้องการความช่วยเหลือจากใครบางคนไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาแพทย์ พระพุทธเจ้าหรือใครก็ตาม ความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะขอรับความช่วยเหลือได้สร้างภาพลักษณ์บางอย่างขึ้นมา ซึ่งทำให้เรากลายเป็นทาสของสิ่งนั้น ดังนั้น พระพุทธเจ้าหรือกฤษณมูรติหรืออะไรบางอย่างจึงกลายเป็นสิ่งที่มีอำนาจเหนือกว่าขึ้นมา แล้วเราก็พูดว่า โอ้ เมื่อท่านช่วยเหลือผมได้ครั้งหนึ่งผมก็กลับมาหาท่านอีก ซึ่งนั่นชี้ให้เห็นถึงจิตใจที่ตื้นเขิน เป็นจิตใจที่กำลังแสวงหาความช่วยเหลือ จิตใจเช่นนั้นเป็นตัวสร้างปัญหาขึ้นมา แล้วมันก็ต้องการให้ใครบางคนมาช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านั้น หรือไปหาใครบางคนให้ช่วยเปิดเผยกระบวนการคิดของมัน ดังนั้นผู้ที่แสวงหาความช่วยเหลือจึงสร้างสิ่งที่มีอำนาจเหนือขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เช่น อำนาจของความรู้จากหนังสือ อำนาจรัฐ จอมเผด็จการ ครูนักบวช และอื่นๆ แต่ทั้งหมดนี้ช่วยผมได้ไหม หรือช่วยคุณได้ไหม ผมรู้ว่าเราอยากจะให้เป็นเช่นนั้น แต่ในระดับรากฐานจริงๆแล้วทั้งหมดนั้นช่วยคุณและผมได้หรือ แน่นอนว่าจากการเข้าใจตัวเองอย่างเงียบๆ อดทนและสงบเสงี่ยม เท่านั้นที่เราจะเริ่มค้นพบ และมีประสบการณ์ในบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้สร้างขึ้น และสิ่งนั้นนั่นเองที่นำความช่วยเหลือมาให้และช่วยทำให้การเห็นของเราเริ่มชัดเจนขึ้น แต่คุณไม่สามารถร้องขอความช่วยเหลือได้ มันจะต้องมาหาคุณเองโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว แต่ว่าเมื่อใดที่เรากำลังเป็นทุกข์ เมื่อใดที่จิตใจของเราเจ็บปวดจริงๆ เรามักต้องการให้ใครบางคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ดังนั้น โบสถ์ เพื่อนบางคน ครูหรือรัฐจึงกลายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากสำหรับเรา และเพราะความหวัง และเพราะหวังความช่วยเหลือเช่นนั้นเราจึงเต็มใจที่จะกลายเป็นทาส ดังนั้นเราต้องสืบค้นเข้าไปในปัญหาว่าเราติดอยู่ในความทุกข์โศกของเราได้อย่างไร เราต้องทำความเข้าใจและทำให้มันกระจ่างขึ้นมาเพื่อตัวเราเอง เพราะสัจธรรมหรือพระเจ้าหรืออะไรก็ตามที่คุณเรียกไม่สามารถประสบพบโดยผ่านสิ่งอื่น มันจะต้องเป็นประสบการณ์โดยตรง สิ่งนั้นจะต้องมาหาคุณโดยไม่ผ่านตัวกลางใดๆทั้งสิ้น สำหรับจิตใจที่หวังความช่วยเหลือเรียกร้องร้องขอหรือขอ จิตใจเช่นนั้นไม่มีทางค้นพบสภาวะอื่นได้ เพราะมันไม่เข้าใจปัญหาต่างๆของมันเอง ไม่เคยเรียนรู้อาการเคลื่อนไหว รู้กิจกรรมต่างๆของตัวมันเอง แต่เมื่อใดที่จิตใจเงียบลง แสงสว่างจึงจะบังเกิดขึ้น แสงสว่างนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อรับการสักการะบูชาจากจิตใจ แต่จิตใจจะต้องเงียบสนิทไม่มีการร้องขอไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับ ประสบการณ์เช่นนั้นมันจะต้องหยุดนิ่งจริงๆ แล้วเมื่อนั้นแหละจึงมีความเป็นไปได้ที่แสงสว่างนั้นจะบังเกิดขึ้น ซึ่งจะขจัดปัดเป่าความมืดบอดของเราให้สูญสลายไป กฤษณมูรติกล่าวต่อสาธารณะที่เมืองโอไฮ วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จากหนังสือปฏิวัติ จากดวงใจหนึ่ง หน้าที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า